สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ 499 ก็ มาอีกแล้วนะคะ ก็ เออ เออ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็มาทำสวน เห็นอุปกรณ์ก็จะทำโดมอีกโดมหนึ่งนะคะทำโดมเป็นพันๆเลย นะคะ จะได้มีข้าวกินเป็นอันอันเลยนะคะ อยากได้แบบนั้นจริงๆ แต่มันต้องหาดินจำนวนมากนะในการทำซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีดินอยู่ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่า โหคือแบบ ข้าวเต็มเลยนะคะ ดูสวยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำโดมอีกอันหนึ่งกันเลย แหมเหตุผลที่ไม่มีเสียงเกมนะคะ เพราะว่ามันปิดเสียงเกม คือ ทำโดมเนี่ยต้องหาดินจำนวนมากกว่าดินจะวัวน้อย ก็ต้องขุดดินแถวๆเนี่ยขุดก่อนไป ขุดดินมาก่อนนะ เพราะดินมันก็มีค่า เดี๋ยวเราเอาไปทำโดมนะคะเอาไปทำโดม ก็ต้องหาดินจำนวนมากเลย ต้องขุดก่อน ก็เหตุผลที่ไม่เสียงเกมนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็จะ อัดแบบเงียบๆไม่มีเสียงของคนพากย์นะขอโทษด้วย เพราะว่าตอนนี้เสียงเบาอยู่ ที่จะพากย์นะ เกลียดพากย์มากเลย แล้วก็เก็บดินมาก่อนละกัน นะคะ ก็ขี้เกียจพากย์แล้ว ตอนนี้ขี้เกียจพากย์แล้วอ่ะ อ๋อไม่ พากย์แล้วไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวขอไปขุดดินให้เสร็จก่อนแล้วกลับมาเจอกันค่ะ กลับมาต่อนะ เมื่อกี้ไปขุดดินมา นี่ได้มาเยอะแหละไป ก็คลิปนี้จะสั้นๆนะคะ ไปก่อนค่ะ คือจะสั้นเกินไปไหม หรือว่าจะถ่ายระหว่างนั้นก่อน คือแบบการ มันต้องใช้เวลาไงก็ต้อง คืออัดมาแค่เนี้ยขอโทษค่ะ นะคะ